โอ้โห ก็นั่นแหละฮะ ได้ดอร์กูแทนนะครับอดีตแมวมองของแมนยูนะอัดผีแดงปล่อยการเรราราคาหยุมหยิมมากเลยนะครับ ฉะนั้นของปีออเตอร์ซาโดสกี้นะครับอดีตแมวมองของสโมสรแมนยูครับได้ออกมาวิจารณ์การปล่อยตัวอันบาโรการเรราสดาวรุ่งระดับ top class เนี่ยไปราคาหยุมหยิม พร้อมกล่าวว่าดีลของแพทริกดอกูนั้นราคาเกินฝีเท้าไปเยอะนะครับ ปล่อยการเรราและได้ดอกูมาแทน จากนั้นของซาโดสกี้ครับย้ายมาอยู่มาทำงานกับแมนยูเมื่อปี 2017 ในฐานะแมวมองของสโมสรในยุโรปกลางนะและเพิ่งย้ายออกไปหลังจากใช้เวลาเสาะหานักเตะดาวรุ่งทั่วทวีปนี้ให้กับสโมสรมา 7 ปีครึ่งนะครับแต่ซาโดสกี้นะครับซึ่งล่าสุดเป็นส่วนหนึ่งของทีมแมวมองของ Blackburn Rovers ครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเกี่ยวกับนโยบายของสโมสรแมนยูในการลงทุนพัฒนานักเตะดาวรุ่งนะครับ แมวมองรายนี้กล่าวหาอดีตทีมอย่างแมนยูนะบอกว่า ขาดความกล้าหาญในความมุ่งมั่นที่จะสร้างเส้นทางจากทีมเยาวชนไปสู่ทีมชุดใหญ่ และระบุว่าอันบาโรการเรราสกองหลังของเรอัลมาดริดตอนนี้เป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่แมนยูเนี่ยควรจะต้องเสียใจ เขาย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนอายุประมาณ 16 ปีในปี 2020 อันนี้คือสิ่งที่ซาโดสกี้กล่าวถึงดาวเตะอย่างการเรราสนะก็บอกว่า เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ขยันแล้วก็มีความทะเยอทะยานมากนะเขาเรียนรู้ภาษาได้อย่างรวดเร็ว ผมรู้ว่าเพราะผมเคยเจอเขาเป็นการส่วนตัว ในช่วงแรกเส้นทางอาชีพของเขาค่อนข้างดีเลย เขาถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเปรสตันได้รับเสียงวิจารณ์ที่ดี แต่หลังจากนั้นแมนยูก็ยอมแพ้และขายเขาให้กับเบนฟิก้าด้วยค่าตัวเพียงหยุมหยิมเล็กน้อย การเรราสเนี่ยเป็นนักเตะระดับ top class ของแท้ มีโอกาสสูงที่เขาจะกลายเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุด หรือหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกไปเลย เขายิงประตูสวยๆในเกมกับบาเลนเซียในลาลิก้าเมื่อเร็วๆนี้ มันเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของแมนยูที่ปล่อยเขาไป ยังมีบางอย่างที่ขาดหายไป และผมคิดว่านั่นคือการขาดความกล้าหาญของแมนยูในการลงทุนกับนักเตะดาวรุ่งแบบนี้ อย่างไรก็ตามซาโดสกี้นะครับยังได้พูดถึงแพทริกดอกูซึ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วว่าตอนอายุ 20 ก็เปรียบเทียบกันนะว่าเป็นยังไง ดอกูลงเล่นให้แมนยูไปแล้ว 10 นัดจากทั้งหมด 11 นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แต่ซาโดสกี้ครับเชื่อว่าค่าตัวของดอกูนั่นนะโอ้โหแพงเกินฝีเท้าไปเยอะนะครับฉะนั้นของซาโดสกี้บอกว่า พูดตามตรงแล้วการที่เพิ่งได้ทำงานกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์และมีงบประมาณในการซื้อตัวนักเตะที่น้อยกว่ามาก ผมคงไม่มีปัญหาในการหานักเตะระดับดอกูมาอยู่กับแมนยูสัก 2-3 คน แต่ด้วยราคา 25 ล้านปอนด์แบบนั้น คุณควรจะได้ดอกูถึง 4 คนด้วยซ้ำนะ ตอนนี้แมนยูกำลังกังวลเรื่องการนำนักเตะดาวรุ่งเข้ามาอโมริมควรจะเป็นคนทำแบบนั้น แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นที่น่าพอใจ เขาจึงเลือกที่จะซื้อนักเตะที่พร้อมแล้วมากกว่าที่เอามาปั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ซาโดสกี้ครับได้พูดถึงแมนยูนะบอกว่าตอนนั้นปล่อยการเรราสราคาหยุมหยิม ได้ดอกูมาแทนนะครับเสียดายครับในการปล่อยตัวการเรราสโอ้โหตอนนี้เล่นดีมากกับเรอัลมาดริด โอ้โหได้ใจเลยนะครับโอ้โหปาร์เกอร์อัดเดียโก้ดาโลครับสนแต่ทำไฮไฟนะครับ ฉะนั้นของพอลปาร์เกอร์อดีตแข้งแมนยูนะออกมาตำหนิเดียโก้ดาโลครับที่ทำผิดพลาดมากเกินไปและยังกล่าวหาว่าฟูลแบ็กรายนี้สนใจแต่การไฮไฟกับคนอื่นมากกว่าการทำหน้าที่ของตัวเองให้เหมาะสม เดียโก้ดาโลครับมักมีภาพที่แฟนๆคุ้นชินอย่างการเข้าไปไฮไฟให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมสร้างความฮึกเหิมในจังหวะที่ทีมเซฟประตูได้ ทางด้านของดาโลเนี่ยเคยพูดไว้บอกว่า พวกเรากองหลังเนี่ยไม่ค่อยทำประตูกันเท่าไหร่ดังนั้นนี่คือประตูเล็กๆของเราตลอด90นาทีนี่คือเป้าหมายของเราดังนั้นเราจะฉลองและผมคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของเราอย่างไรก็ตามครับพอลปาร์เกอร์ไม่ได้สนใจกับบทบาทของฟูลแบ็กคนนี้เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยอินกับทางดิโก้ดาโล โดยยืนยันว่าการไฮไฟไม่ได้ทำให้คุณชนะเกมการแข่งขัน ปาร์เกอร์ก็กล่าวกับเมโทรบอกว่า ดิโก้ดาโลทำผิดพลาดบ่อยเกินไปผิดพลาดโดยไม่จำเป็นเขามัวแต่สนใจที่จะไฮไฟคนอื่นตลอดเวลา เวลาเข้าปะทะมากกว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้อย่างเหมาะสมแต่การไฮไฟไม่ได้ทำให้คุณชนะเกมหรอกนะ ไอตอนที่คุณมัวแต่ไฮไฟกันเนี่ยพวกเขาอาจจะเปิดบอลจากการเข้าปะทะอันยอดเยี่ยมของคุณเข้ามาอีกแล้วยิงประตูได้ดังนั้นทำไฮไฟแค่ในช่วงพักครึ่งหรือหลังเกมก็พอ ดังนั้นไม่สิคุณไม่สามารถไว้ใจได้ดิโก้ดาโล คุณไม่ได้รับคุณภาพการเล่นที่ดีพอในพื้นที่สุดท้ายจากเขาด้วย เกมรับก็ยังเล่นได้ไม่ดีพอมือบ่อยเกินไปดาโลเคลียร์บอลก็ห่วยแตกมากนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่นะครับ โอ้โหโดนใจแฟนผีเลยนะครับปาร์เกอร์อัดเดียโก้ดาโลสนแต่ทำไฮไฟ ไม่สนทำหน้าที่ของตัวเองอะไรเลยนะครับก็ถือว่า โดนวิจารณ์ไปตามระเบียบนะครับสำหรับเดียโก้ดาโลเนาะ ควรจะเปลี่ยนถ่ายได้ละผลิใบได้แล้วนะครับปล่อยไปเลยครับเดียโก้ดาโลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บางคนก็บอกว่าโอ้ไม่ work ละปล่อยไปดีกว่าน่าจะดีกว่านี้แล้วก็หาคนมาแทนที่ เพราะว่าอยู่ไปก็ไลฟ์บอยนะครับ เอเดซอนนะครับอดีตมือของแมนซิตี้เนาะมือกาวนะครับก็เผยผลเบื้องหลังลาแมนซิตี้นะครับ ทางด้านของเอเดซอนนะครับได้เปิดเผยถึงเหตุผลที่เขาตัดสินใจออกจากซิตี้หลังกลับมาพร้อมกับทีมชาติบราซิล ซึ่งจะพบกับเซเนกัลในวันเสาร์ที่เอมิเรตส์สเตเดียม ผู้รักษาประตูอย่างเอเดซอนนะครับที่ย้ายไปอยู่กับเฟเนเบเช่เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมากล่าวบอกว่า ฤดูก่อนหน้านั้นผมพยายามย้ายทีมมาแล้วแต่มันไม่สำเร็จผมคิดว่านั่นมีอิทธิพลต่อฟอร์มการเล่นของผมเล็กน้อยตลอดฤดูกาลนั้นผมได้รับบาดเจ็บถึง5ครั้งและฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ดีที่สุด มันเป็นการตัดสินใจที่ผมทำร่วมกับครอบครัวในกรณีที่สโมสรโอเคกับการที่ผมเนี่ยจะย้ายออกไปเพราะผมต้องการเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่คุ้มที่ผมจะอยู่กับสโมสรที่ประสบความสำเร็จสโมสรใหญ่หากผมไม่มีความสุขมันจะยังคงส่งผลต่อผมเหมือนเดิม บางครั้งการได้เจอกับความท้าทายใหม่ๆในชีวิตก็เป็นเรื่องที่ดีมันนำพาพลังใหม่ๆสิ่งดีๆมากมายและนั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผม เอเดซอนเนี่ยยังได้พูดถึงความสัมพันธ์ของเขากับเป๊ป กวาร์ดิโอลาซึ่งเป็นคนสำคัญในการเซ็นสัญญากับเอเดซอนมาที่แมนซิตี้เมื่อปี 2017 เขาบอกว่า ตอนที่ผมโทรหาเป๊ปก่อนย้ายเนี่ยเขาบอกว่าผมต้องกลับมาบอกลา เมื่อวันนี้เขาส่งข้อความหาผมเกี่ยวกับชัยชนะที่ผมได้รับตลอดอาชีพผมรักเป๊ปผมรักทัศนคติของเขา เขาคือโค้ชที่ดีที่สุดตลอดกาลของผมเลยแหละผมรู้สึกยินดีนะที่ได้ร่วมงานกับเขามา เอเดอร์สันเนี่ยอยู่กับแมนซิตี้ถึง8ปีคว้าแชมป์ร่วมกันใน18ครั้งรวมถึงคว้ารางวัลถุงมือทองคำพรีเมียร์ลีก3ซีซั่นติดต่อกันเขายังทำแอสซิสต์ได้อีก7ครั้งในช่วงเวลาของเขาในทีมแมนซิตี้ด้วยนะครับ ก็โหสุดๆแล้วนะก็เปิดเผยหลังการอำลาแมนซิตี้ไปอยู่กับเฟเนบาเช่ที่ตุรกีนะครับ ถือว่าเขารักเป๊ปเหมือนเดิมความผูกพันยังแน่นแฟ้นนะฮะ ไปดูข่าวสารของ ซอนฮงมินกันหน่อยทุกคน ซอนฮงมินยังมุ่งมั่นที่ LA นะครับไม่สนย้ายในตลาดหน้าหนาวนี้นะครับต่อให้ได้รับข้อเสนอ แต่ก็ยังมีความสุขดีครับที่ LAFC ตีซนครับซอนฮงมินกองหน้าของ LAFC ยืนยันถึงแผนการช่วงหน้าหนาวท่ามกลางข่าวลือเรื่องการย้ายทีม ซูเปอร์สตาร์ชาวเกาหลีใต้อย่างตีซนเนาะของ LAFC ครับมุ่งมั่นอย่างเต็มที่กับทีมชาติแล้วก็เมเจอร์ลีกสหรัฐ ซอนฮงมินเนี่ยจะไม่มองหาสโมสรฟุตบอลใดๆนอกเหนือไปจาก LAFC แล้วก็เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 เนื่องจาก LAFC ใกล้จบฤดูกาลจะมีข่าวลือแพร่สะพัดว่าซูเปอร์สตาร์เกาหลีใต้อย่างตีซนเนี่ย อาจพิจารณาทางเลือกอื่นเพื่อลงเล่นต่อเนื่องก่อนฤดูกาลเมเจอร์ลีกสหรัฐเนี่ยจะเริ่มขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ก็คือของปี 2026 นะ ซอนฮงมินครับสยบข่าวลือขณะที่อยู่กับทัพโสมขาวในช่วงโปรแกรมทีมชาติเดือนพฤศจิกายนโดยกล่าวบอกว่า ข่าวลือมันไม่เป็นความจริง หลายคนสงสัยข่าวลือทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจอย่างนี้เหรอ แฟนๆก็คงสับสนเหมือนกันความเชื่อและความคิดของผมคือการทุ่มเทอย่างเต็มที่ให้กับทีมที่ผมกำลังเล่นอยู่ในขณะนั้นมันสำคัญที่สุดข่าวลือไม่เป็นความจริงครับ ผมไม่สนผมไม่พูดถึงเรื่องการย้ายทีมในช่วงหน้าหนาวนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวแค่พูดเรื่องแบบนี้ก็ถือว่าไม่ให้เกียรติ LAFC แล้วผมยืนยันได้เลยว่ามันไม่เป็นความจริงครับ อันนี้ก็ถือว่าตีสนออกมาสยบนะครับว่าไม่ได้มีข่าวเรื่องการย้ายทีม ไม่ได้สนเรื่องของการย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวโฟกัสกับ LAFC อย่างเต็มที่แล้วก็ทีมชาตินะครับเล่นให้ทีมนี้แหละ ยังมีความสุขดีนะจะรีบไปไหนนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับ